เราเริ่มวันที่ 27 นะ
ค่ะ วันนี้วันที่ 6 นะคะ
วันนี้
วันนี้วันที่ 6
วันนี้ 6 แล้วนะ
วันที่ 6 ของพิธีค่ะ
27 28 9 30 31 วันที่ 1 วันที่ 6
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านสาธุชน ท่านสาธุชนที่เคารพครับ ได้เวลาที่เราจะได้ <coughs> พร้อมใจกันบำเพ็ญมหากุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 นะครับ ที่เราจะได้พร้อมใจกันสวดสาธยายพระพุทธคุณ 9 จบ แล้วก็ชัยมงคลคาถาตามลำดับครับ บัดนี้ได้เวลาแล้ว <coughs> ขอเชิญหนูแสงระวี เป็นประธานพิธีก่อนครับ
กราบสวัสดีท่านอาจารย์ ดร.สัญชัย พรหมฤาษี ประธานองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาว และผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติธรรมะสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาว อุบาสก อุบาสิกาทุกท่านค่ะ พิธีสวดพุทธคุณ 9 จบในวันนี้ ท่านอาจารย์ ดร.สัญชัย พรหมฤาษีได้มอบหมายให้กรรมการชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะ หมายเลข 9 คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ น้อมจิตระลึกถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นพระอรหัง ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง ทรงพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ เป็นที่พึ่งอันเอกของโลก ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายอภิวาท สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น น้อมจิตระลึกถึงธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คืออริยสัจสี่อันมี3รอบอาการ12 เป็นธรรมะอันควรน้อมนำมาปฏิบัติ เพราะสามารถนำผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ ถึงซึ่งสันติสุขได้อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมนมัสการธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น น้อมจิตระลึกถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญอันเอกของโลก เป็นศาสนาทายาทสืบต่อพระพุทธศาสนามาตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมนมัสการพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่นั้น ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ ขอบูชาธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ ขอบูชาพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้ ขอเชิญกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุพพภาคณมการังกาโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต่อไปเป็นการเจริญพุทธคุณ 9 จบค่ะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
ภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุต
ตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
พาหุง
สหัสสมาภินิมเมตสาวุธันตังครีเมขลังโอทิตา
โค
ลัสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกามาภิโยติตาสัพพลาติงโคลัมปนา รวกมะขมทัตทายักขังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคาชาวรังอติมัตตบูตังทาวักขิจักกามสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตตขักขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลาวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจัง
วาน
กัตถวุธารังอิวะคาพินิยาจินจายทุตถวจานังชนะกายมัจเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโท ปานันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเกนะธรรมาปายันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิโพชเกนะสุทัตถาหัตทังพระมังวิสุทธิโชติเมธิภากาพิธานังญาณาคเทนาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ
เอ
ตาปิโพธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคามายานะโรสปัญโย
มหาการ
ุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตาปานรังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปะโมทติ สุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานาลพันตัตเท ปะทักขิเณ
สัพพพุทธานุ
ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก
ยส
วัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโก
โหตุ
สัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัฏทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธนังลาพังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน
โน